โอ้กล้วยแก่จัดแล้วนี่ ใกล้จะได้ตัดแล้วอีกสักอาทิตย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะไม่ได้พามาดูกล้วยนะคะแต่จะพามาดูผลไม้ใกล้ๆกับต้นกล้วยค่ะนั่นก็คือ นี่เลยค่ะนั่นก็คือละมุดนะคะท่านผู้ชมคะละมุดนะคะปลูกไว้ใกล้ๆกับต้นกล้วยนะคะเพราะว่าอาศัยน้ำน้ำที่ต้นกล้วยกินนะคะจากระบบน้ำหยดเนี่ยแต่ตอนนี้ละมุดโตแล้วเราก็ต้องย้ายต้นกล้วยออกนะคะเพื่อที่จะให้ต้นละมุดโตเต็มที่แล้วก็ออกลูกนะคะ นี่ค่ะคือน้ำหยดนะคะที่เราให้กับกล้วยนะคะแล้วก็ละมุดก็จะได้กินนะคะระบบตรงนี้เปิดเบาก็ได้แรงก็ได้นะคะ ต้นนี้นะคะละมุดต้นนี้นะคะท่านผู้ชมปลูกได้สองปีนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนที่เอามาปลูกว่าต้นขนาดไหนนะคะ ก็ออกดอกแล้วค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะดอกละมุดนะคะดอกตรงนี้แล้วก็ลูกกลมๆตรงนี้นะคะแต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่ ติดลูกแล้วนะคะทีนี้มาดูวิธีการปลูกนะคะท่านผู้ชมคะน้ำเพชรผลละมุดมาเลยตอนที่ไปเที่ยวนะคะก็ซื้อละมุดมาด้วยสิบต้นค่ะมาปลูกเพิ่มแต่ที่จริงในสวนมีแล้วนะคะท่านผู้ชม ลากมาลากมาเข็นมาเลย โอ้โหละมุดกี่ต้นนะ
หนึ่งต้น
เอาคนมาลูกคนมาเอามาเอามาแล้วได้บ่ไหวบ่โอ้เก่งเก่ง
ระวังระวังระวังต้นมะละกอ
ต้นบักใจเลยตัวนี้ขุดหลุมกับบ่ต้องอันขุดดีปานใดดอกนี่
ขุดถ้ามันเออขุดลงไปลึกนั่นมดต้องเลิกคักที
ขุดอันเออขุดธรรมดานี่ล่ะแค่นี้เพราะตอนเนี่ยโถมันพอถึงเหงามันเนี่ย
ว่าต้องใส่ปุ๋ยว่าต้องอย่างเลยเดี๋ยวมันมากินข้างบนเอง
บ่ บ่มันสิมากินข้างอันเทิงเอง
โอ้หลากหลายพร้อมปลูกแล้วเนาะ
ออกจังซี่เออเสียอันนี้เอาลงปึ๊บเออเนี่ยซ้ำนี่ก็พอ ค่อยเอาใบไม้มาโปกบัดนั้นเดี๋ยวแม่เสียวขี้ดินลงถมเหงามันกัน
อ่าเอาดินถมลงเฉยๆเนาะ
เออก็เหยียบ
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะคะท่านผู้ชมปลูกแบบง่ายๆเลย
เออเหยียบที่แน่นๆจักหน่อย
ต้นที่ปลูกนะคะที่เราเห็นเมื่อกี้ ก็ต้นเท่าๆกันนี่ค่ะตอนที่เอามาปลูก
เออ
ปลูกได้สองปีก็ติดลูก
อันนี้มัน มันที่อันมันออกดอกแล้วตัวนี้
เวลาที่เราไปเลือกนะคะเราก็เลือกที่ติดดอกเลยเราจะได้รู้บางต้นก็มีลูกเลยนะคะท่านผู้ชมจะได้รู้ว่าลูกเป็นยังไงเราค่อยเอาทิ้งทีหลังก็ได้
เนาะ กบดินลงลูก
น้ำเพชรกบดินลงลูก
แม่แม่
จ้ะ
ปีที่แล้วเราปลูกละมุดมันออกดอกแล้วออกผลหรือยังอ่ะพาหนูไปดูหน่อยสิ
อ๋อได้จะพาไปดูใครจะพาไปดูให้แม่หรือหนูพาแม่ไปดู
แม่
อ๋อให้แม่เหรอ ไหน
ว้าวละมุดออกดอกแล้ว
อ๋อนี่ไงลูกออกดอกแล้วนี่ดอกแล้ว
อุ้ยแม่หนูเห็นอะไร
อะไร
ลูก
อ๋อ ใช่เลย แต่ไม่ต้องเหลือให้มันเยอะนะลูกเพราะว่าต้นมันยังเล็กอยู่ ไว้ปีหน้าถึงจะให้ลูกมันเหลือเยอะๆ
อุ๊ยแม่นี่ไงลูกมันโตแล้วอ่ะ
โอ้ยมันยังไม่โตเต็มที่หรอกลูกนี่นี่ดูตรงนี้สิถ้าโตเต็มที่มันก็จะเกลี้ยงตรงนี้ผิวมันก็จะลื่น ว้าว ตื่นเต้นเนาะ ท่านผู้ชมคะที่ภาคอีสานของเราก็ปลูกละมุดได้นะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คืออย่าให้ละมุดขาดน้ำนะคะ ให้น้ำตลอด เพราะว่าที่สวนของเราก็ใช้ระบบน้ำหยดนะคะ โอ้ดูดอกสิ
อุ๊ยแม่
อะไร
หนูว่าละมุดบ้านเราต้นเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ดอกและลูกนะ
มันมีอะไร
มดแดง
<laughs> อ๋อ ก็มีน้ำไง น้ำอยู่ตรงนี้มดแดงก็มากินน้ำก็มาทำรังอยู่ที่ต้นละมุดยังไงลูก
นี่ไงรังมัน แม่แม่ลูกนี้ลูกกลมอ่ะต้นนี้ลูกกลม
อะไร ต้นนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็ปลูกปีที่แล้วเหมือนกันนะคะ ว้าว ดูนี่ค่ะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ ลูกกลมแล้ว อันนี้ติดแน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่อีกลูกพร้อมกัน เยอะแยะเลยนะเพชรนี่นี่นี่
แม่
อะไร
นี่มันมีสองดอกสองลูก
อ๋อ อันนี้อันนี้ลูกโตแล้วพร้อมดอกใช่ไหม
ใช่
โอ้ แสดงว่าคนละรุ่นนะเนี่ย ที่สวนของเรานะคะจะปลูกพืชแบบผสมผสานนะคะ ให้มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะคะ ปลูกรวมด้วยกันค่ะ แต่ว่าที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือระบบอะไรนะเพชร
น้ำหยด
อ่า ระบบน้ำหยดสำคัญมากค่ะ ให้กล้วยได้มะละกอให้มะละกอได้
ให้ละมุด
ละมุด อ่าใช่ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ไปไปเดินดูละมุดรอบบ้าน